แล้วก็อาจารย์สั่งว่าให้ประตูหันด้านข้าง
ครับ
ถูกไหมเอา
ถ้าประตูหันด้านข้างมองไปนี่
จะเห็นกำแพงขอกระดาษขอปากกาหน่อยอาจารย์ดูให้ มา งานถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารจะต้องหันหน้า
ครับ เข้าหาพนักงาน
แล้วไปเห็นพนักงานทุกคนเวลานั่งทำงาน ไม่ใช่ว่านั่งแล้วแบบมองไม่เห็นใครเลย อันนั้นเขาเรียกนั่งมุมอับทำอะไรก็ทำไม่ขึ้นโดนพนักงานเอาเปรียบ
ครับ ครับ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่านั่งแล้วเห็นหมด
ครับ
จะนั่งไปในทิศทางนี้นะคะส่วนประตูตรงเนี้ยจะถ้าจะเปลี่ยนเป็นสไลด์อาจารย์ให้ เพื่อจะได้ไม่เปิด
ได้ยกขึ้น
แต่ห้องมันค่อนข้างกว้างนะอาจารย์ว่าห้องมันกว้างอยู่นี่ใช่ไหมมันเป็นบานผลักได้ คือ
บานสวิง
บานผลักเข้าดีกว่าบานสไลด์แน่นอน
อ๋อโอเค
คือบานผลักเข้าดีกว่าบานสไลด์แน่นอน แล้วอาจารย์จำได้ว่าเหมือนตัวห้องน่าจะกว้างอยู่ใช้บานผลักเนี่ยยังไงก็ไม่โดนโต๊ะถูกไหมคะแล้วเดี๋ยวถ้าแล้วโซนนี้ก็จะเป็นโซนโซฟาที่เหมือนแบบว่า
บานสวิง
ลูกค้ามาก็มานั่งฝั่งนี้
ครับและครับ
แบบนี้ อันนี้คือการดูแปลน เวลาดูแปลนดูประตูเราจะดูอย่างนี้เลยผลักทางไหนทางนั้น
อาจารย์พยายามจะเอาเงินเข้าออฟฟิศเนาะ
ใช่เราต้องเอาเงินเข้าออฟฟิศให้หมดอย่างเงี้ยนะคะ นั่งแบบนี้คือถูกต้อง
ครับ ครับ
แล้วก็เพราะว่าลูกสาวด้วยนี่สองคนใช่ไหมคะอาจารย์เลยจัดอย่างนี้ให้หมดเลยนะคะ จะได้คุมเก่งแล้วก็คุมคนได้ด้วย อันนี้คือการนั่งที่ดีของผู้บริหารนะ